สถานีวิทยุมก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญรับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย พบกับความรู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
ดิฉันพลอยพรรณ พลอยทับทิมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็วันนี้ก็ยินดีนะคะที่จะได้มา พูดคุยนะคะในเรื่องของภารกิจนะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะรวมถึงสถานการณ์ทางสังคมนะคะแล้วก็การดำเนินงานนะคะของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายนะคะในส่วนของภารกิจและบทบาทนะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ มีบทบาทภารกิจในการที่จะ ดูแลนะคะให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะที่เป็นกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะและกลุ่มเป้าหมายก็ยังรวมไปถึงนะคะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะกลุ่มสตรีนะคะครอบครัวนะคะคนพิการผู้สูงอายุนะคะรวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็คนไร้ที่พึ่งด้วยนะคะที่ทางกระทรวงพมนะคะให้การดูแลในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆนะคะให้สามารถเข้าถึงสิทธิแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะให้สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตนะคะในสังคมได้นะคะในส่วนของสถานการณ์ทางสังคมของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ในส่วนของปัญหาทางสังคมนะคะที่ที่ที่เป็นปัญหาอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะคะก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความยากจนนะคะในเรื่องของ การ ขาดอาชีพนะคะขาดรายได้นะคะซึ่งใน ปัญหาเหล่านี้นะคะก็จะนำไปสู่นะคะในเรื่องของ ความรุนแรงในครอบครัวนะคะเมื่อเกิดความเครียดนะคะในเรื่องของ สถานการณ์ในเรื่องของปัญหาเรื่องการมีงานทำรายได้นะคะก็จะนำไปสู่ในเรื่องของ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะคะปัญหายาเสพติดนะคะซึ่งก็จะเกิดผลกระทบนะคะ กับ ทั้งในในในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มครอบครัวนะคะกลุ่มเด็กเยาวชนกลุ่มสตรีนะคะก็อันนี้ก็เป็นสถานในเรื่องของสถานการณ์ทางสังคมนะคะซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ในส่วนของกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะจะเห็นได้ว่าณขณะนี้นะคะสถานการณ์อัตราการเกิดนะคะของเด็กเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะ ส่งเสริมนะคะแล้วก็พัฒนานะคะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กนะคะซึ่งก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ ในวัยที่ยังเป็นเด็กเล็กนะคะหรือปฐมวัยนะคะในการที่จะส่งเสริมนะคะแล้วก็พัฒนานะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ทักษะต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของ ด้านสุขภาพนะคะในเรื่องของการดูแลรวมถึงทั้งเด็กและครอบครัวแล้วก็ตัว คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะและเราก็ยังมีโครงการต่างๆนะคะที่เป็นการส่งเสริมในเรื่องของด้านเด็กนะคะในเรื่องของการยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะการให้การช่วยเหลือนะคะการเลี้ยงดูต่างๆนะคะเด็กแรกเกิดนะคะครอบครัวอุปถัมภ์นะคะสำหรับเด็กนะคะและนอกจากนั้นเราก็ยังมีหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะดูแลในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กด้วยนะคะที่สังกัดในกระทรวงของ นะคะแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะอันนี้เราก็ต้องบอกว่าในส่วนของสถาบันครอบครัวเนี่ยก็เป็นสถาบันที่ที่เล็กที่สุดในสังคมนะคะแต่ก็เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่งก็จะเป็นสถาบันที่คอยหล่อหลอมนะคะสมาชิกนะคะในครอบครัวนะคะให้ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตนะคะในสังคมได้นะคะและในส่วนของคนพิการนะคะก็ สถานการณ์นะคะก็ ในในส่วนของคนพิการในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีจำนวนที่ค่อนข้าง มากนะคะถ้าเทียบกันในในจังหวัดภาคเหนือนะคะซึ่งความพิการนะคะที่มากเป็นอันดับหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของความพิการทางการเคลื่อนไหวนะคะซึ่งก็จะมีในส่วนของสิทธิสวัสดิการต่างๆนะคะเรามีศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานพมจ.เชียงใหม่นะคะในการที่จะดูแลนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะที่เป็นผู้พิการในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆนะคะในเรื่องของเงินกู้นะคะเพื่อการประกอบอาชีพนะคะในเรื่องของการซ่อมสร้างบ้านนะคะซ่อมที่อยู่อาศัยซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้พิการนะคะรวมถึงสิทธิสวัสดิการการช่วยเหลืออื่นๆนะคะให้กับกลุ่มคนพิการนะคะและนอกจากนั้นนะคะในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะก็จะกล่าวได้ว่าณขณะนี้นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ก็เข้าสู่สังคม สูงอายุนะคะโดยสมบูรณ์นะคะเนื่องจากมีผู้สูงอายุนะคะ จำนวนนะคะ เกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดของจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่เราก็มีจำนวนผู้สูงอายุนะคะที่เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจากจำนวนประชากรทั้งหมดก็ถือได้ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์นะคะซึ่งในส่วนของการดำเนินงานของ สำนักงานพมจ.เชียงใหม่นะคะก็มีโครงการกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านการช่วยเหลือสงเคราะห์นะคะในเรื่องของ เงินนะคะเงินสงเคราะห์ประเภทต่างๆนะคะในกรณีที่ต้องการการช่วยเหลือนะคะ เฉพาะหน้าเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการ กู้ยืมเงินนะคะเงินทุนประกอบอาชีพเช่นกันนะคะในส่วนผู้สูงอายุนะคะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะเพื่อมีให้มีรายได้มีงานทำในการที่จะ ดูแลตนเองนะคะรวมถึงสมาชิกในครอบครัวนะคะแล้วก็สวัสดิการในเรื่องของการซ่อมแซม ที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมนะคะแล้วก็มีการประสานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะในการที่จะบูรณาการแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของ ศูนย์นะคะสปสนะคะศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งก็จะเป็นการเปิดพื้นที่นะคะในการที่ผู้สูงอายุก็จะได้สามารถมาทำกิจกรรม ร่วมกันนะคะแล้วก็มีการพูดคุยประสาน ในเรื่องของการขอคำแนะนำการช่วยเหลือต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของการเสริมสร้างทักษะต่างๆให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านอาชีพหรือว่าทักษะในด้านอื่นๆนะคะของผู้สูงอายุนะคะและอีกโครงการที่สำคัญนะคะด้านผู้สูงอายุนะคะซึ่งก็เป็นโครงการสำคัญของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะนั่นก็คือโครงการบริบาลนะคะและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนนะคะเราก็จะมี ผู้บริบาลนะคะผู้สูงอายุนะคะซึ่งณขณะนี้นะคะเราก็มีอยู่ สามพื้นที่นะคะ ที่อำเภอสารภีอำเภอสันป่าตองและอำเภอสันกำแพงนะคะก็จะมีผู้บริบาลผู้สูงอายุนะคะในการที่จะ ปฏิบัติงานนะคะในการดูแลผู้สูงอายุนะคะในชุมชนนะคะร่วมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในชุมชนนะคะเนื่องจากเราก็เห็นว่า ในปัจจุบันนะคะผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมีผู้สูงอายุที่ อยู่เพียงลำพังนะคะหรือบางทีลูกหลานอาจจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่นอกพื้นที่นะคะผู้สูงอายุก็ต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังเนี่ยค่อนข้างมากนะคะการที่เรามีผู้บริบาลผู้สูงอายุในชุมชนนะคะก็จะช่วยในการที่จะดูแลนะคะใน สุขภาวะนะคะสุขภาพในแล้วก็ในด้านต่างๆนะคะให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือนะคะแล้วก็ประสาน การช่วยเหลือมากับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานพมจ.เองนะคะหรือในด้านสาธารณสุขนะคะหรือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในพื้นที่นะคะที่จะบูรณาการงานร่วมกันนะคะในการที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนนะคะซึ่ง จากที่ผ่านมานะคะในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเราจะเห็นได้ว่าก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนะคะมีภัยพิบัตินะคะเกิดขึ้นนะคะ จากที่อาจจะ ไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะก็กลับกลายเป็นมีทวีความรุนแรงมากขึ้นถึงบางภัยพิบัติที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะเช่นแผ่นดินไหวนะคะก็ เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็เกิดแผ่นดินไหวนะคะก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสภาวะ อากาศหรือภูมิประเทศต่างๆนะคะก็มีผลกระทบนะคะ และเกี่ยวเนื่องกับการดูแลการเตรียมความพร้อมของกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะซึ่งทางรัฐบาลเองทาง ทางกระทรวงพมนะคะทางจังหวัดก็ให้ความสำคัญนะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็ดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มพิการนะคะในการที่จะ ดูแลเคลื่อนย้ายนะคะให้ปลอดภัยนะคะก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติต่างๆนะคะหรือการวางแผนการช่วยเหลือนะคะเพื่อ ให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์ภัยที่เกิดขึ้นนะคะก็ที่ผ่านมาก็เชียงใหม่นะคะก็ ประสบนะคะอุทกภัยนะคะที่ผ่านมานะคะก็มีการวางแผนการช่วยเหลือนะคะเราก็ร่วมกับ ภาคีเครือข่ายนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะให้การช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายนะคะกลุ่มเปราะบางนะคะไปยังศูนย์พักพิงหรือสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการดำเนินการให้การช่วยเหลือนะคะต่อไปนะคะก็อันนี้ก็เป็น อีก หนึ่งบทบาทภารกิจเช่นกันนะคะสำหรับนโยบายของของทางกระทรวงพมนะคะก็มุ่งเน้นนะคะทั้งในเรื่องของการ ยกระดับแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งในตัวของกลุ่มเป้าหมายเองนะคะแล้วก็ ยกระดับในส่วนของ สถานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานสงเคราะห์นะคะศูนย์การให้การช่วยเหลือนะคะตามกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะคะเราก็มีในกลุ่มเป้าหมายของเด็กและเยาวชนก็มีบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะเรามีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะถึง สิบหกแห่งนะคะก็จะครอบคลุมในกลุ่มเป้าหมายนะคะในทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนนะคะผู้สูงอายุนะคะผู้พิการนะคะกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มไร้ที่พึ่งนะคะและในด้านสตรีนะคะเราก็มีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวนะคะของจังหวัดลำพูนนะคะซึ่งก็จะรับผิดชอบนะคะดูแล ในพื้นที่เขตจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะเห็นได้ว่าในจังหวัดเชียงใหม่เรานะคะก็มีหน่วยงานนะคะในสังกัดกระทรวงพมที่ ดูแลในทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะได้ครอบคลุมนะคะซึ่งการทำงานของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะถึง ยี่สิบห้า อำเภอนะคะก็ในการทำงานนะคะเราก็ มีการอาศัยการบูรณาการนะคะกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเรามีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะหรืออพมนะคะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะที่จะคอยประสานการดูแลหรือการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะคะลงไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมบ้านไปดูข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็ประสานการช่วยเหลือกับทางพมเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าเราก็ พูดเสมอนะคะว่า หน่วยงานคนในพื้นที่นะคะก็จะ รู้จักนะคะบริบทในพื้นที่นะคะเป็นอย่างดีนะคะก็สามารถที่จะเข้าถึงนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็ประสานการช่วยเหลือมายังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้นอกจากนั้นก็ยังมีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะที่เราทำงานร่วมกันนะคะทั้งในเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะคะทั้งในเรื่องของหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะภาคประชาสังคมนะคะที่มีการบูรณาการร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนงานนะคะในด้านการพัฒนาสังคมนะคะให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะให้ได้รับการดูแลนะคะการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับโครงการของผู้สูงอายุนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการที่เราได้รับการสนับสนุนนะคะจากกองทุนผู้สูงอายุนะคะซึ่งก็จะเป็นโครงการ ต่างๆนะคะที่เราได้รับงบประมาณสนับสนุนที่จะ ไปจัดกิจกรรมนะคะทั้งในเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมนะคะในเรื่องของทักษะนะคะต่างๆให้กับผู้สูงอายุนะคะทั้งในด้านความรู้นะคะในเรื่องของทักษะการเตรียมความพร้อมนะคะในการเข้าสู่วัยผู้สูงอายุหรือการปฏิบัติตัวนะคะ ในการดูแลตนเองนะคะในวัยผู้สูงอายุนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการ ฝึกทักษะแล้วก็พัฒนาในด้านของอาชีพนะคะก็อย่างที่ได้ กล่าวไปแล้วนะคะว่าในเรื่องของ อาชีพและรายได้นะคะก็เป็นอีก แนวทางที่สำคัญนะคะในการที่จะช่วยส่งเสริมให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ ผู้สูงอายุนะคะได้มีอาชีพนะคะแล้วก็มีรายได้ที่จะสามารถมาดูแลตนเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ในประเด็นของในเรื่องการพัฒนาทักษะอาชีพนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะที่จะให้ผู้สูงอายุนะคะได้ มีทักษะความรู้นะคะในเรื่องของด้านอาชีพต่างๆนะคะที่ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะประสานกับทางอปทในพื้นที่นะคะหรือประสานกับทางสำนักงานพมจ.เชียงใหม่เองนะคะในการที่จะ ทำโครงการนะคะในการที่จะไปฝึกอาชีพนะคะฝึกทักษะให้กับผู้สูงอายุได้สามารถที่จะมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ในการที่จะดูแลตนเองได้นะคะและนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของโครงการปรับสภาพแวดล้อมนะคะที่อยู่อาศัยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุนะคะ ปลอดภัยนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะกลุ่มผู้พิการก็ดีนะคะก็จำเป็นที่จะต้อง มีสภาพแวดล้อมนะคะที่อยู่อาศัยนะคะที่มั่นคงปลอดภัยนะคะที่อำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็เอื้อต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้พิการนะคะก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะทั้งในส่วนของสำนักงานพมจ.เชียงใหม่เองนะคะก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในพื้นที่นะคะที่จะเข้าไป ประเมินนะคะดูนะคะในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมและก็ที่อยู่อาศัยนะคะเพื่อให้มั่นคงปลอดภัยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่จะสามารถนะคะ อยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะอย่างเช่น การปรับ สภาพห้องน้ำนะคะให้ เอื้ออำนวยนะคะต่อ สภาพนะคะของการการใช้งานนะคะของผู้สูงอายุนะคะหรือแม้กระทั่งในปรับสภาพบ้านนะคะการเพิ่มราวจับต่างๆนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุนะคะได้สามารถนะคะดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของโครงการสนับสนุนการจัดการศพผู้สูงอายุนะคะตามประเพณีนะคะผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เสียชีวิตนะคะทาง ญาตินะคะหรือผู้ดูแลก็สามารถที่จะมายื่นนะคะหรือติดต่อที่สำนักงานพมจ.เชียงใหม่ได้นะคะและในส่วนของโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญนะคะที่ทางกระทรวงพมเองนะคะได้มีการดำเนินการนะคะโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะก็มีการดำเนินการณขณะนี้นะคะก็จำนวน สามพื้นที่นะคะทั้งพื้นที่อำเภอสันกำแพงนะคะอำเภอสันป่าตองและอำเภอสารภีนะคะก็จะมีผู้บริบาลผู้สูงอายุนะคะในชุมชนนะคะที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะในการที่จะ ดูแล ผู้สูงอายุนะคะในทุกมิตินะคะทั้งในเรื่องของ ความเป็นอยู่นะคะอาชีพและรายได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ การการช่วยเหลือเทคโนโลยีต่างๆนะคะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ ให้การ ดูแลนะคะแล้วก็ประสานในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะกับทางอปทนะคะแล้วก็ทางพมเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในด้านสุขภาพนะคะทางรพสตนะคะในการที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องสุขภาพให้กับผู้สูงอายุนะคะรวมถึงในเรื่องของโครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะคะอันนี้เราก็จะมี ครอบครัวอุปถัมภ์นะคะของผู้สูงอายุในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ ในชุมชนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ ลดการเข้าสถานสงเคราะห์นะคะของผู้สูงอายุได้แล้วก็เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีคนดูแลนะคะก็สามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็มีคนดูแลผู้สูงอายุนะคะที่ที่บ้านที่ชุมชนนะคะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการการช่วยเหลือนะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของการสงเคราะห์ช่วยเหลือนะคะทั้งเป็นเงิน สงเคราะห์นะคะประเภทต่างๆนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะตามความจำเป็นเบื้องต้นนะคะและก็จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนานะคะก็อย่างที่จะได้กล่าวไปแล้วนะคะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพรายได้นะคะให้ผู้สูงอายุได้มีงานทำนะคะได้มีอาชีพในการที่จะดูแลตนเองนะคะและนอกจากนั้นนะคะหากมีสมาชิกในครอบครัวก็สามารถที่จะ ดูแลสมาชิกในครอบครัวได้ด้วยก็เป็นการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันภายในครอบครัวนะคะก็จะเป็น ในแนวทางของการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนานะคะให้กับผู้สูงอายุนะคะในเรื่องของทักษะต่างๆทักษะอาชีพทักษะการใช้ชีวิตและการดำเนินชีวิตนะคะเพื่อที่ผู้สูงอายุก็จะสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตได้อยู่ในสังคมได้นะคะอย่างเป็นปกติสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ